ใส่ลงไปในช่องแรก เอาแค่บางๆนะ แล้วก็เอาอันนี้
再把这个
มาใส่ในช่องนี้
倒在这里。
โอเค
这里呢，我加了
อาจารย์ใส่เป็นสองสีที่แตกต่างกัน
这两种颜色的区别，
เรียกว่าเป็นหยินและหยาง หลังจากที่จักรวาลระเบิด
宇宙爆炸之后，
พลังงานก็แพร่กระจายไปอย่างไร้ขีดจำกัด
能量无限的传爆炸的能量
พลังงานนั้น
冲向四面八方，
กระจัดกระจายไปทุกที่ทุกทาง ดังนั้นมนุษย์อย่างพวกเรา
所以人类的我们，为了生活，
เพื่อที่จะดำรงชีวิตอยู่
为了找到水，
เพื่อหาน้ำให้เจอ
为了找到家，
เพื่อมีบ้าน จากนั้นก็มีทิศทางนับแต่นั้นมา
从此有了方向，就是东西南北这个概念。
มีเหนือใต้ ออกตก เมื่อแบ่งทิศทาง เหนือใต้ออกตกแล้ว มนุษย์เราก็พบด้วยความประหลาดใจว่า ทุกคนต่างก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน แต่มีความแตกต่างในด้านเพศชายและหญิง การบรรจบกันของทิศตะวันออกและทิศตะวันตก การบรรจบกันของทิศทาง ความแตกต่างทางเพศ การบรรจบกันของเพศทำให้มนุษย์และสิ่งมีชีวิตทั้งหลายในโลก ได้มีการสืบทอดและดำเนินชีวิต สืบกันมา ไม่หยุด
能使我们活在今天，
ทำให้เรามีชีวิตอยู่ในวันนี้ได้
还在继续繁衍着的，
และมีการสืบทอดกันต่อไป
正是这些稻
ข้าวเหล่านี้นี่แหละ ก็คือเหตุผลที่มีคำที่ว่าสำหรับมนุษย์เรื่องกินสำคัญเทียบฟ้า
也因此说，民以食为天。
สีอ่อนคือหยาง
浅色的
สีเข้มคือหยิน
深色的
หยินหยางบรรจบกัน
阴阳和合，
เพิ่มทวีคูณไม่มีดับ
繁衍
ชีวิตไร้ขีดจำกัด
生命无限。
อันนี้เป็นดอกไม้ป่าดอกหนึ่งขอมอบให้ผู้ที่เป็นเพศแม่
采了一朵野花，先献给母性。这一片
อันนี้ก็จะเป็นใบไม้ที่พิเศษอย่างหนึ่ง
特殊的小花叶，
ขอมอบให้กับเพศพ่อ
献给父性。
อันนี้
这样就
ก็เกิดเป็น
成就了
ฟ้าดินและมนุษย์
天地人世间。
ดังนั้น
所以
ทรายถาดที่สองเรียกว่า
第二个沙盘
ความงดงามแห่งชีวิต
叫生命。